ทีนี้น้องเห็นหน้าที่ครูแชร์ไหมลูก เห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
เห็นค่ะ
เห็นใช่ไหม
ครับ
เห็นค่ะ
ทีนี้ ดู วันนี้เราจะเรียนเรื่องการใช้เหตุผลเชิงตรรกะ
เห็นค่ะ
ทีนี้จุดประสงค์ที่เราจะเรียนมีทั้งหมด 3 ข้อก็คือ เรียนจบแล้วสามารถบอกความแตกต่างของวิธีการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ 2. ใช้เหตุผลเชิงตรรกะ เพื่อแก้ไขปัญหาอย่างง่ายได้อย่างเหมาะสม แล้วก็ข้อที่ 3 บอกว่าเห็นความสำคัญของการแก้ปัญหาด้วยการใช้ตรรกะ ทีนี้ตรรกะคืออะไร ใครรู้บ้างคะ เรามาดูความหมายของตรรกะ ทีนี้ตรรกะคืออะไรลูก ตรรกะในการแก้ปัญหาก็คือในชีวิตเราเนี่ย เวลาเราเจอปัญหาเราต้องหาทางออกไหมคะ ฮะ
ค่ะค่ะ
หาทางออกครับ
เราต้องหาทางออกอย่างเช่น นี่เขาบอกว่าในชีวิตประจำวันของทุกคน อาจได้พบปัญหาต่างๆ หลากหลายรูปแบบใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาหรือวิธีการแก้ไขมีหลากหลายรูปแบบ มีทั้งลองผิดลองถูก เปรียบเทียบ หรือแม้กระทั่งการใช้เหตุผลในเชิงตรรกะที่เราจะเลือกใช้ ทีนี้เรามาดูก่อน การแก้ปัญหาแบบลองผิดลองถูก สมมุติครูยกตัวอย่างมาให้
ไม่ยอม
การลองผิดลองถูกคืออะไร คือการแก้ปัญหาโดยการทดลองหาวิธีปัญหาหลากหลายวิธีใช่ไหม จนกว่าจะประสบความสำเร็จ ทีนี้มันมีอยู่2เกม มีเกมอะไรคะ มีเกมต่อจิ๊กซอว์แล้วก็เกม อะไรลูก เขาวงกต
เขาวงกตค่ะ เขาวงกต
ทีนี้ปัญหาคืออะไร
ค่ะวงกลม
ปัญหาคืออะไร มันเป็นสิ่งที่เราต้องลองผิดลองถูก มีใครไหมที่เล่นเกมเขาวงกตแล้วผ่านตั้งแต่ครั้งแรกที่เราโยง
หนู
มีไหม มีไหมคะ
หนูค่ะ
บางคนมีความสามารถในการแก้ปัญหาแบบลองผิดลองถูกทำครั้งเดียวแล้วผ่านเลย
มีค่ะ
ต่อจิ๊กซอว์บางคนต่อจิ๊กซอว์บางคนหาคู่ไม่ถูก หาไม่ครบใช่ไหม บางคนต่อจิ๊กซอว์ใช้เวลาแป๊บเดียวชั่วโมงหนึ่ง บางคนต่อจิ๊กซอว์ใช้เวลาเป็นวัน หรือว่าถ้าจิ๊กซอว์มันมีตัวต่อเยอะ เราก็ต้องลองผิดลองถูกเยอะ บางคนหามุมยังหามุมไม่เจอใช่ไหม นี้แหละเขาเรียกว่าลองผิดลองถูก แล้วก็มีการเปรียบเทียบ สมมุติใครนั่งรถยนต์มาโรงเรียนบ้าง
ผมฮะ
อ่ะ
หนูค่ะ
มีคนนั่งรถยนต์มาโรงเรียนแล้วก็มีคนที่นั่งรถมอเตอร์ไซค์มาโรงเรียนใช่ไหมความแตกต่างของการนั่งรถยนต์มาโรงเรียนกับรถมอเตอร์ไซค์มาโรงเรียนมีความแตกต่างกันใช่ไหมเกิดข้อเปรียบเทียบไหม
หนูค่ะ
เกิดไหม
เกิดค่ะ
เกิด
เกิดค่ะ
มีแตกต่างอะไรบ้าง รถยนต์ ขับได้เร็วกว่ารถจักรยานยนต์ใช่ไหมแต่ถามว่าถ้าเกิดรถติดรถอะไรจะมาถึงก่อน
มอเตอร์ไซค์ค่ะ
เห็นไหมว่ามันมีข้อเปรียบเทียบ
มอเตอร์ไซค์ จักรยาน
มันมีข้อเปรียบเทียบมากมายแต่ถ้าถามว่ามากันหลายคนถ้าเกิดมอเตอร์ไซค์จะมาได้หมดไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ไม่หมด
ไม่ได้
ใช่ไม่ได้ไม่หมดบางคนใช้จักรยานปั่นมาโรงเรียนนั่งได้สองคนแต่ก็มีประโยชน์ตรงที่ว่าไม่เปลืองพลังงานใช่ไหมไม่ต้องเติมน้ำมันไม่ต้องเสียเงิน แต่ก็จะถึงช้ากว่าปกติอันนี้คือการแก้ไขปัญหาแบบสองแบบที่ครูแพมบอกไปคือมีลองผิดลองถูกใช่ไหมแล้วก็มีการเปรียบเทียบทีนี้เรามาดูแบบการใช้เหตุผลเชิงตรรกะบ้าง เชิงตรรกะก็คืออะไร เราจะมีการคิดแล้วก็มีกฎ มีเงื่อนไข ว่าเราจะแก้ปัญหาอย่างไรในการทำงานหรือเราต้องหาผลลัพธ์ ทีนี้น้องเห็นไหมว่าหน้าที่3มีเกมอยู่เกมหนึ่งชื่อว่าเกมอะไรคะ ซูโดกุใครเคยเล่นเกมนี้บ้าง ทีนี้เราจะมาดู
เกมอะไรนะฮะ
ซูโดกุ ทีนี้ทุกคนเราจะมาเล่นเกมซูโดกุกันทำไปพร้อมๆกันโอเคไหมคะ ใครทำได้
เคยเล่น
ใครสามารถทำเสร็จในครั้งแรกครูแพมจะมาดูใครทำเสร็จคนแรกเรามีคะแนนให้ด้วย
หนูเคยเล่นอยู่ค่ะ
สำหรับคนที่มองไม่เห็นนะลูกน้องดูในหนังสือตัวเองได้เลยนะคะ หน้าที่3ใครมองไม่เห็นคะ ดูในหนังสือตัวเองนะคะ หน้าที่3เดี๋ยวคุณครูแพมจะขึ้นหน้าจอให้ดูเฉยๆทีนี้เรามาดูเกม เกมนี้มีชื่อว่าซูโดกุ ทีนี้น้องดูในช่องเห็นไหม เห็นเมาส์ที่ครูแพมชี้ไหมคะ เขาบอกว่าเทคนิคแรกในการเล่นเกมซูโดกุคืออะไร ข้อแรกเลย ตัวเลขที่เหลือเป็นตัวสุดท้ายที่สามารถเติมลงในช่องว่างได้โดยไม่ซ้ำกับช่องอื่น ลองดูทั้งหมด9ช่อง ช่องที่1 ช่องที่2 ช่องที่3 ช่องที่4 ช่องที่5 ช่องที่6 7 8 9 ช่องไหนที่เราสามารถเติมตัวเลขได้เลย เห็นไหมคะ ช่องไหนคะ คือช่องนี้ใช่ไหมลูก เห็นไหมช่องสุดท้ายแถวแรก ช่องสุดท้ายแถวแรกขาดเลขอะไรคะ ช่องสุดท้ายแถวแรกขาดเลขอะไรคะ
6ค่ะ
ให้น้องเขียนเลข6ลงไป ช่องสุดท้ายขาดเลข6ให้ทุกคนเขียนเลข6ลงไปนะลูก
เสร็จแล้วเสร็จแล้วแถวแรก
โอเค
เสร็จแล้วแถวแรกครับ
เขียนเลข6แล้วใช่ไหม
แถวแรกเสร็จแล้ว
ต่อไปเรามาดู
ครับแถวแรกเสร็จแล้วครับ
โอเค ทีนี้เรามาดูเทคนิคที่2ลำแสงพิฆาต เรามาดูลำแสงพิฆาตเขาบอกว่าลากเส้นในจินตนาการของเราผ่านช่องต่างๆในแถวเพื่อหาตัวเลขที่เหลือ ทีนี้น้องเห็นเลขนี้ไหมลูก เดี๋ยวครูแพมโยงให้ ก็คือเราจะหาเลขในช่องนี้
ทุกคนเห็นไหมคะหน้าจอ ใช้ปากกาหรือดินสอครับ
เราจะหาเลขในช่องนี้กับช่องไหนคะ
คุณครูครับ
ครับ
ใช้ปากกาใช่ไหมครับ
โอ้
ได้ครับ
ป.5 ยังมาใช้ดินสออีก
ต่อไปเราจะหาเลขในช่องนี้ เราจะหาเลขทั้งหมด2แถวนะคะ ทีนี้เรามาดูแถวนี้ก่อน แถวนี้แต่ละแถวเลขห้ามซ้ำกัน เข้าใจไหมคะ
ครับ
ในช่องตัวเลขห้ามซ้ำกัน ในแถวตัวเลขก็ห้ามซ้ำกัน ทีนี้เรามาดูช่องนี้มีเลขอะไรแล้วบ้างเอ่ย มีเลข9 เลข5 เลข1 เลข3 เลข2 เลข6 แล้วก็เลข4แป๊บนึงเดี๋ยวครูแพมเติมให้
หนึ่งค่ะ
เลข6 ทีนี้ช่องนี้คือเลข6ใช่ไหม ต่อไปเลขขาดเลขอะไรบ้างในแถวนี้ เรามาไล่ดูทีละช่องนะคะ ช่องนี้ขาดเลขอะไรบ้าง ทั้งหมดมี9ตัว มี1มี2แล้วมี3แล้ว มี4แล้วค่ะ มี5มี6ดังนั้น เหลือ7กับ8 7ต้องใส่ช่องนี้หรือช่องนี้คะ7เราต้องใส่ช่องสี่เหลี่ยมแรกหรือช่องสี่เหลี่ยมที่2ลูก
สี่เหลี่ยมแรกค่ะ สี่เหลี่ยมแรก
ถูกต้อง เพราะว่าถ้าเราใส่สี่เหลี่ยมตรงนี้มันจะซ้ำกับเลขตัวนี้ใช่ไหมลูก มันจะซ้ำกับ7ตัวนี้ ดังนั้น
อ๋อเกมนี้หนูเคยเล่น
ช่องนี้จะเป็นเลขอะไรคะ เลข7แล้วก็ช่องนี้จะเป็นเลขอะไรคะลูก เลขอะไรคะ
8ค่ะ
เลข8 ถูกต้อง
8 ค่ะ
ต่อไปเรามาดูแถวนี้ ต่อไปเรามาดูแถวข้างล่าง แถวนี้มีเลขอะไรบ้างคะ แถวนี้มีเลข2 3 4 5 6 7 8 ขาดเลขอะไรลูก ขาดเลข1กับเลข9 ทีนี้ช่องนี้เราใส่เลข9ได้ไหมคะ
เก้า
ไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีเลข9อยู่ตรงนี้ ดังนั้น
มีเก้าอยู่แล้ว
ใช
มีเลข9 3
่ถูกต้อง มีเลข9ในช่องแล้วก็มีในแถว ดังนั้นตรงนี้เราต้องใส่เป็นเลข อะไรคะ เลข1
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค ดังนั้นช่องสุดท้ายก็จะเป็นเลข9ทีนี้เรามาดูช่องนี้บ้าง ช่องนี้ขาดเลขอะไรคะ มี2มี3มี4มี5ขาด 6กับ1ดัง
เลข
9ครับ
เก้า
7 9ค่ะ อ๋อ 7มีแล้ว
9 มี ขาดเลขอะไรคะ
1 กับ 9ค่ะ
ขาดเลขอะไรลูก
1กับ 9
ขาด
1กับ9ค่ะ
9อยู่นี่ลูก
ครับ
ขาด1กับ ขาด1กับ6
9ค่ะ
9อยู่นี่ลูก9อยู่นี่
9 9
9อยู่นี่ เห็นไหม เห็นเมาส์ครูแพมชี้ไหม9อยู่นี่ลูก ดังนั้นมันขาดเลขอะไรลูก ขาดเลข1กับเลข
1กับ6ค่ะ
6ถูกต้อง
1 กับ6ครับ
แต่ทีนี้
1กับ 6 ครับ
เลข 1ใส่แถวนี้ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่
เพราะว่า
ไม่ได้
ได้
อะไร
ครับไม่ได้ครับ
เพราะว่ามันมีเลข1อยู่แล้วใช่ไหม
แถวนี้ก็ไม่ได้ครับแถวบน
ต้อง เพราะว่ามันมีเลข1อยู่แล้ว ดังนั้นเลข1เราต้องใส่ข้าง บน
บนค่ะ
เลข1เราต้องใส่ตรงนี้ ดังนั้นช่องข้างล่างต้องเป็นเลขอะไรคะลูก เลข
6
6 เก่งมาก
นี่ตอบถูก
ต่อไปเรามาต่อแถวต่อไป คือช่องนี้ ช่องนี้ขาดเลขอะไรบ้างคะ แถวนี้ขาดเลขอะไรบ้าง แถวนี้ขาดเลขอะไรบ้างลูก
1
ขาดเลข1ขาดเลขอะไรอีก
3
3 3 5
3 อะไรอีกคะ
5
5
5 อะไรอีกลูก 1 3 5 ใช่ไหม มี3ตัว ทีนี้เรามาดูช่องแรกก่อน ช่องนี้ เราใส่เลข1ได้ไหมลูก
ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ
ทำไมอะลูก
ต้องใส่เลข5ก่อนครับ
ช่องนี้เราใส่เลข 1ไม่ได้
ห้า
เพราะว่า
เลขห้า
มันมีเลข1อยู่แล้วฮะ
เลขหนึ่งแล้วค่ะ
ถูกต้องในช่องนี้มันมีเลข1อยู่แล้ว ดังนั้นเราใส่เลข1ไม่ได้ มันเหลือเลขอะไรลูก เลข3 กับเลข
ห้า
5
5 ดังนั้นเลข5เราใส่ช่องนี้หรือว่าช่องนี้
ห้า ต้อง
ช่องนี้ใช่ไหมคะ เพราะว่าช่องนี้แถวนี้มันมีเลข5
ใช่ครับ
ดังนั้นเราต้องใส่เลข5ตรงช่องนี้ อ่ะแพมจะใส่แล้วนะ
อ่ะใส่ก่อน
เสร็จแล้ว
อ่ะแล้วก็กินขนมต่อหน้าเพื่อนอีกที
ใครเสร็จแล้วรอเพื่อน ครูแพมใส่เลข5โอเค แล้วช่องนี้ล่ะ ต้องใส่เลขอะไรลูก
เลข 3
เลข 3 ถูก
เลข3 ครับ
สาม
ต้อง เก่งมากค่ะ ช่องนี้ใส่เลข3
เดี๋ยวนี้มันเลข5ฮะ
ต่อไปช่องนี้ใส่เลขอะไรคะ
เลขหนึ่งค่ะ
เลข 1 ถูกต้อง
เลข 1 ฮะ
ใส่เลข1เดี๋ยวแพมเปลี่ยนเป็นสีแดงให้จะได้มองเห็นชัด อ่ะแล้วเมื่อวานใครเข้าสอนแทนอ่ะลูก
เมื่อวานเป็นครูปรเมศค่ะ แล้วครูปรเมศก็ให้พักเที่ยงค่ะ
อ่ะไอเลขที่เราต้องเติมครูแพรเปลี่ยนเป็นตัวสีแดงให้นะ น้องจะได้มองเห็นชัดๆ
ครับ
โอเค
กินขนมอย่างอร่อยอร่อย
โอเค ต่อไปเรามาต่อกันที่แถวนี้ ทีนี้แถวนี้มีเลขอะไรบ้างคะ มี1 2 3 4 5ขาด6กับ9
แปด
6 กับ 9ค่ะ
ทีนี้ 6กับ 9ดังนั้น6เราใส่ช่องนี้ได้ไหมลูก
เออ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ เพราะว่าช่องนี้มีเลข 6อยู่แล้ว
ไม่ได้ครับ
ดังนั้น6เราต้องใส่ช่องข้างบน
บนฮะ
บนค่ะ
โอเค ถูกต้องอ่ะ ใส่พร้อมกันเลยลูก
ข้างล่างใส่เลข9ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ อ่ะ เริ่มเล่นเป็นแล้ว มีคนเริ่มเป็นแล้ว
หนูเป็น
ส่วนผมก็เริ่มใกล้เป็นแล้วฮะ
หนูเล่นในโทรศัพท์ค่ะ
เอามีคนเริ่มเป็นแล้ว ข้างล่างก็ต้องเป็นเลขอะไรคะ
หกเฮ้ยเก้า
เลข
เลข
ฮะ
6 เลข 9ค่ะเลข 9 ค่ะ
9 สิลูกโอเค ทีนี้เรามาต่อกันช่องต่อไป คือช่องนี้แถวนี้ แถวนี้เรามีเลข1เลข2แล้วเราขาดเลข3เลข3เลขอะไรอีก
เลขหกแล้วก็เลข
เลข 6อะไรอีกคะ เลข
แล้วก็เลข7 ค่ะ
หก แล้วก็เลขสามแล้วก็เลขเจ็ดครับ
ถูก ต้อง ดังนั้น ช่องนี้ใส่เลข1ได้ไหมคะ
ไม่ได้ฮะเพราะว่ามันมีหนึ่งอยู่แล้วฮะ
เอ้ยช่อง เราขาดเลขอะไรนะลูก
ครับเพราะมีเลข1อยู่แล้วครับได้ค่ะมันมี1ค่ะ
เราขาด 3เราขาด 3กับอะไรลูก
สาม
3กับ
6กับ
6แล้วก็7ค่ะ
โอเค7เราใส่ช่องนี้ไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันมี7อยู่แล้ว3 เราก็ใส่ช่องนี้ไม่ได้
ใช่ฮะ
เพราะว่ามันมี
เลขสามอยู่แล้วฮะ
3อยู่แล้ว ดังนั้นเราใส่เลข3ได้2ช่องคือตรงนี้กับช่องนี้
ไปแล้วลบไหม ลบไหม
โอเค
ขึ้นอยู่ดี
ช่องนี้เราใส่เป็นเลขอะไรนะลูก เลข7ใช่ไหม
เลข 3ค่ะ
ใช่ฮะ
เลข3ค่ะ
3ไม่ได้ลูก มันมี3อยู่ในช่องอยู่แล้วลูก
มันจะเป็นเลขเจ็ดไม่ใช่เหรอมิมี่
ถูกต้อง มันต้องเป็นเลข 7
ไม่เลข7
อย่างคนที่ออกไปก็โชคดีไปผมเล่นเกม
7เสร็จแล้ว ช่องนี้ต้องเป็นเลขอะไรคะ
สามฮะ
เลขหกค่ะ
เลข6 ก็ได้หรือว่าเลข3ก็ได้
สามค่ะ
ครูแพมใส่ 6
เมื่อเราเติมเลขสาม
โอเคใครเติม3ก็ได้เดี๋ยวเรามาลองดูว่าถ้าเกิดเติมช่องผิดเราจะถูกต้องไหมมาดูซิมาดูไปพร้อมๆกันว่าใครจะถูก
กล้องนี้เลขหก มันได้สอง
โอเคต่อไปเรามาต่อกันที่แถวนี้ แถวนี้ขาดเลขอะไรบ้างคะลูก
เลขห้าค่ะ
สาม ห้า แล้วก็
จะ เริ่มยากขึ้นแล้วนะ
6ครับ แล้วก็ 6ครับ
ห้าสาม
ขาด
สามห้า
ห้ากับสามค่ะ
5ขาด3
ลบ
ขาดอะไรอีกลูก ขาด6ใช่ไหม
สามห้าหกใช่ฮะ
3 5 6ทีนี้ช่องนี้เราใส่เลข3ได้ไหมลูก
ได้ฮะ
ไม่
ได้ไหมไม่ได้มันมีเห็นไหมแถวนี้มันมีอะไร
ได้
แถวนี้มันมีเลข3อยู่เราใส่3ไม่ได้แล้วก็ใส่5ไม่ได้ดังนั้นแถวไหนที่ใส่ 5ได้ลูก2แถวนี้ใส่ไม่ได้แน่นอนเพราะมี5อยู่แถวนี้แล้วก็5อยู่แถวนี้ดังนั้น5ต้องอยู่ข้าง
แปด
บนคือแถวนี้โอเคถูกต้อง
บน
ดังนั้นช่องนี้จะเป็น5เหลืออะไรลูกเหลือเลขอะไร
สามใส่ช่อง
3ใส่ช่องไหน3เราต้องใส่แถว
บนฮะ
โอเคต่อจากแถว5ใช่ไหมลูก
ใช่ฮะ
3เราต้องต่อจาก5ดังนั้นช่องนี้จะเป็นเลข
สาม
3ดังนั้น6อยู่ช่องไหนคะ6ก็จะถัดจาก3
อยู่ช่องล่างฮะ
โอเคเก่งมาก ช่องนี้ก็จะเป็น6ต่อไปเรามาต่อกันที่แถวนี้ แถวนี้ขาดอะไรคะ
หนึ่งแล้วก็สี่ฮะเอ้ยหนึ่งแล้วก็
สามกับหนึ่งค่ะ
ขาด1กับ 3
สามกับหนึ่ง
ช่อง แน่นอนว่าแถวนี้เราใส่
หนึ่ง หนึ่งกับสามหนึ่งกับสาม
โอเคถูกต้องแน่นอนว่าแถวนี้เราใส่3ไม่ได้ใช่ไหมลูกแถวนี้เราก็ใส่
ก็เลยจึงใส่หมายเลขหนึ่งแทนส่วนเลขหนึ่งใส่ตรงนี้ฮะ
เลข 1ใส่แถวที่ครูแพมวางเส้นใช่ไหม
ได้ฮะ
โอเค มา
หนึ่งอยู่ตรงมุมซ้าย
ส่วนเลขสามใส่ทางด้านขวาฮะเอ้ย
โอเค โอเค
หนึ่งอยู่ตรงมุมซ้าย
เลข1เราใส่ช่องนี้
สามอยู่ตรง
ตึก
ขาดหนึ่งกับอะไรนะลูก อ่ะหนึ่งเราต้องใส่ช่องนี้ลูก ปึ๊บสามเราต้องใส่ช่องไหนคะ
ข้างหน้า
โอเค
ข้าง ซ้ายค่ะข้างซ้ายค่ะ
เยี่ยม
สามเราต้องใส่ช่องนี้อ้าวใกล้ถึงความเป็นจริงแล้วต่อไปเรามาต่อกันที่แถวนี้
เยี่ยมดีนะแก้ได้
แถวนี้เรามาดูซิเราจะแก้ปัญหาเชิงตรรกะกันยังไงถ้าแถวนี้ครูให้ทำเองทำได้ไหมลูก
ทำได้ค่ะ
ครูแพมให้ลอง
ได้อยู่
เดี๋ยวครูแพมจะมาเฉลยลองดูซิมีใครจะทำได้ไหมนะ
ใช้ดินสอก่อนแล้วกันค่ะ
ใช้ดินสอได้ลูกเผื่อผิดเราจะได้แก้ง่ายๆ
สาม ช่องนี้ใส่สี่ไม่ได้ห้าไม่ได้หก
เย่จะแล้วได้
หก
นี้
หกไม่ได้เพราะว่าใส่ไปแล้วเจ็ดไม่ได้แปด
ปิดไมค์ทำลูกปิดไมค์ทำก่อน
แปดไม่ได้เก้า
น้องปิดไมค์ทำก่อนลูก
โอ้โหฮะ
ส่วนเพื่อนที่เรียนออนเรียนคลิปน้องขึ้นครูแพมขึ้นหน้าจอให้น้องลองทำไปพร้อมๆกันนะลูก ไหนได้ไหมลองสิ
เก้ามีแล้ว
ดูซิว่าใครจะแก้ปัญหาได้บ้างนะ ทีนี้ทำเสร็จแล้วงานอย่าลืมถ่ายส่งคุณครูประจำชั้นเหมือนเดิมนะลูกเข้าใจไหมคะ ทุกหน้าเลยเวลาที่เราทำเราอย่าลืมถ่ายส่งคุณครูประจำชั้นนะคะ มันมีทั้งหมด9ช่องแต่ละช่องห้ามเลขซ้ำกันแถวทั้งแถวแนวตั้งและแนวนอนเลขก็ห้ามซ้ำกันนะคะ
แถวนี้เสร็จแล้วค่ะ
โอเคนี่เขาเรียกว่าซูโดกุมันเป็นเกมพัฒนาสมองทำให้เราแก้ปัญหาในเชิงตรรกะใช่ไหมลูกโอเคมีใครทำได้ไหม
หนูทำได้ค่ะ
เก่งมาก ทีนี้ส่วนที่เหลือครูแพมจะให้เป็นการบ้านโอเคไหมคะ ครูแพมสอนวิธีทำไปแล้วเกือบหมดแล้วทีนี้ส่วนที่เหลือจะให้เป็นการบ้านท
ครับใกล้จะเสร็จแล้วฮะ หนึ่ง ห้า หกสาม ห้าสี่ห้าห้าไม่ได้หก
ำเสร็จแล้วน้องอย่าลืมถ่ายส่งคุณครูประจำชั้น
ไม่ได้เจ็ด ไม่ได้แปด
สอง
แปดเก้า
สอง
เหมือนใกล้เสร็จแล้วแหละโอ้โห
หนูกำลังจะทำทั้งหมด
ได้ไหมลูก อ่ะ ทีนี้เรามาทบทวนวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรไปคะ วันนี้เราเรียนเรื่องอะไรลูก
หมดสองไม่ได้สี่ไม่ได้
การใช้เหตุผลเชิงตรรกะ
ตะกะ
ทีนี้ ข้ามหน้าคุณครูจะให้น้องไปทบทวนอ่านมา คุณครูแพมจะสอบถามทีละคนว่าการใช้เหตุผลเชิงตรรกะหมายความว่าอย่างไร
ไม่ได้สอง
มีใจความสำคัญว่าอย่างไร ไม่ต้องเขียนนะลูกไปอ่านทำความเข้าใจครูแพมจะสุ่มถาม
สี่ หนึ่ง
โอเคไหมคะ
หก เจ็ด
เย้
ครับแบตผมจะหมดแล้วครับแบตผมจะหมดแล้วครับ
เย่ โอเคครับสำหรับส่วนที่เหลือครูแพมให้เป็น
แบตเหลือตัง
ช่อง
การบ้าน
ครับ
นี้ไม่ได้อ่ะ
โอเค ส่วนที่เหลือครูแพมให้เป็นการบ้านนะคะ อย่าลืมนะทำให้เสร็จนะลูก
ฮะ
มีคะแนนให้นะคะ
ทำเสร็จแล้วค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้ก็ครูแพมก็ต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้า
กันบ้าน
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โอเค
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ อย่าลืมนะลูกทำให้เสร็จแล้วส่งคุณครูประจำชั้นด้วย
ช่องนี้ผมทำไม่ได้
ได้ค่ะ
ทำได้ไหมลูก ถ้าทำไม่ได้ เดี๋ยวครูแพมจะมาเฉลยในคาบหน้า
หนูทำได้ค่ะ
โอเคไหมคะ
ช่องขวาบนทำไม่ได้เพราะตรงนี้ผมเติมเลขศูนย์
หนูทำได้หนูทำได้
เอามีคนทำได้ มีคนทำได้ ใครที่ทำไม่ได้
หนึ่ง
เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันในคาบหน้าว่าน้องทำได้ไหมทำถูกไหม
แปด เก้าสี่
โอเคไหมคะ
เย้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 
โอเค สำหรับวันนี้บ๊ายบาย
เออช่องนี้ก่อนก็ได้
บ๊ายบายลูก อ่ะ
ด้วย